ขอให้พ่อกับแม่หย่ากันด้วยเถิด
เอ้าทำไมพูดแบบนี้ล่ะลูก
ก็พ่อพูดอะไรแม่ก็ไม่ฟัง แม่ไม่รักพ่อแล้ว
แอร์ ดูวาล์วน้ำมาหน่อยสิน้ำไม่ไหลอ่ะ นี่แอร์ แอร์ นี่แอร์ เมื่อกี้ก็เรียกไม่ได้ยินเหรอ
อุ้ย โทษทีนะก๊อฟพอดีเมื่อกี้แอร์มาเหม่อก็เลยไม่ทันตั้งใจฟังอะ
งั้นเหรอ ปกติไปรษณีย์มาส่งของเนี่ยแอร์ได้ยินตลอดเลยนะ
ก๊อฟก็แอร์ไม่ได้ตั้งใจนี่จะทำไงเล่า
แอร์ พยุงก็ไปห้องน้ำเลยสิ แล้วนี่ แต่งตัวสวยจะไปไหนเนี่ย แอร์ ก็พูดกับแอร์อยู่นะ
แม่ครับ
คะ
พ่อเขาคุยกับแม่นะครับ
อ๋อ โทษทีนะลูกแม่มัวคิดอะไรเพลินๆก็เลยไม่ได้ยินเลย งั้นเดี๋ยว แอร์พาลูกไปเดินเล่นข้างนอกแล้วกัน ไปน้องเติร์ด
แอร์ เห็นไหมล่ะแม่เป็นอย่างที่ก๊อฟพูดไม่มีผิดเลยลูกยังทนไม่ได้เลย
แม่คะ ทานเยอะๆนะคะ สาตั้งใจทำ
นี่แอร์ก๊อฟพูดกับแอร์อยู่นะ เปลี่ยนเรื่องไหมฮะ
น้องเติร์ดมัวรออะไรล่ะคะตัดเค้กกันดีกว่าแม่อยากกินเค้กละ
นี่แอร์ จะเอาแบบนี้ใช่ปะหูหนวกหรือไงฮะ
ก็ที่แอร์ทำทั้งหมดเนี่ยแอร์ก็เลียนแบบมาจากก๊อฟนั่นแหละ ก๊อฟช่วยแอร์ถือของหน่อยดิมันหนักอะเนี่ย ก๊อฟ
พี่สุดหล่อคะ ช่วยเก็บหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ก๊อฟ แอร์เรียกตั้งหลายครั้งให้มาช่วยถือของเนี่ยก๊อฟไม่ได้ยินแอร์พูดเลยหรอ แต่พอผู้หญิงคนนั้นเขาขอให้ช่วยครั้งเดียวก๊อฟไปรีบไปช่วยเขาเลยอะ
แอร์ก็ก๊อฟคุยธุระอยู่ไม่เห็นหรือไง
โอ้ย ก๊อฟ แอร์ปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำอะช่วยพยุงแอร์ไปเข้าห้องน้ำหน่อยดิ ก๊อฟได้ยินไหมเนี่ย ก๊อฟ
แอร์คุยกับก๊อฟเหรอ โทษทีเปิดโทรศัพท์เสียงดังนะ
ก๊อฟ เห็นรีโมททีวีไหม
อยู่ในลิ้นชักหน้าทีวีอะแม่
แอร์ ถ้าจะคลอดอย่างธรรมชาติเนี่ยแม่กลัวว่าลูกจะรอไม่ไหวผ่าคลอดเลยไหมลูก
ก๊อฟ ก็ไปตามหมอให้หน่อยดิ แล้วก็จ่ายเงินให้เลยนะ จะได้ผ่าคลอดเลย
โอ๊ย
ไม่ได้ยินที่แอร์พูดหรือไง
พูดอะไรอะ ฮะ
เฮ้ย เป็นไงบ้างเจ๊
นี่แค่คลอดลูกจะเป็นไรล่ะ
เออนี่เจ๊พี่ก๊อฟอะหูโคตรดีอะเบลอะยืนถามพี่พยาบาลอยู่ว่าเจ๊อะนอนพักอยู่ห้องไหนแต่ว่าพี่ก๊อฟอะเขาก็รีบพาเบลมาหาเจ๊เลยอะ ยืนตั้งไกลแต่ได้ยินเฉย
ไม่ได้เป็นแบบนั้นซะหน่อยก็ไม่ได้ยินน่ะไม่ได้ตั้งใจเข้าใจปะ
ก๊อฟรู้ไหมว่าตอนแอร์ท้องแก่เนี่ยแอร์จะลุกจะนั่งก็ลำบากแถมเท้าแอร์ก็บวมแอร์ขอให้ก๊อฟช่วยนิดช่วยหน่อยก๊อฟแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินแล้วตอนเนี้ยก๊อฟมาขอความช่วยเหลือแอร์แอร์ก็แกล้งทำเป็นไม่ได้ยินบ้างไงมันจะได้เท่าเทียมกันในก๊อฟ ไปน้องเติร์ดแม่พาไปฉลองวันเกิดที่บ้านคุณยายดีกว่าเนาะ
เฮ้ยนี่แอร์ เติร์ดลูก แอร์จะเอาอย่างนี้ใช่ปะ เออ ดูสิแม่ เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วอะแต่แอร์ต้องจะเอาคืนก็อย่างเดียวเลย
แล้วทีก๊อฟโดนเขาบ้างทำไมต้องไปโกรธแอร์เขาด้วยล่ะ
แม่แต่มันแค่เรื่องเล็กน้อยนะทำไมต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ด้วยอะ
สิ่งสำคัญในชีวิตคู่เนี่ย ก็เรื่องเล็กๆน้อยๆนี่แหละไม่งั้นแอร์เขาคงไม่แต่งงานกับลูกหรอกแต่งเพราะว่าลูกเป็นคนขี้โมโหแต่งเพราะลูกมีหนี้สินเยอะหรือเปล่า คนสองคนถ้าตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้วเนี่ย มันต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้อภัยให้กันต่างคนต่างไม่สนใจซึ่งกันและกันเนี่ยก็จะทำให้ครอบครัวแตกแยกได้ สิ่งที่สำคัญนะ การกระทำเนี่ยมันสำคัญยิ่งกว่าคำพูดอีกนะลองเอาไปคิดดู
กินอะไรไหมลูก
นี่ แอร์ เดี๋ยวสิ
แอร์ไม่มีอะไรจะพูดแล้วก๊อฟ ปล่อยแอร์เถอะ
แต่ก๊อฟมี ก๊อฟขอโทษนะ ก๊อฟเข้าใจทุกอย่างแล้ว ก๊อฟสัญญานะ ว่าก๊อฟจะไม่ทำแบบนั้นอีก เดี๋ยวพาลูกไปเลยนะ
ก็ลองถามลูกดูดิ
เติร์ดครับ ให้อภัยพ่อได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ทำไมล่ะ
พ่อต้องซื้อเกมแล้วก็ของเล่นให้ผมก่อนครับ
ได้เลยเดี๋ยวพ่อจัดให้ชุดใหญ่เลย มา
แตงโมหวานๆมาแล้วค่ะ รับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ ได้ผล ในที่สุดก็หลับสักที ได้เวลาทำงานแล้ว
หนูแน่ใจใช่ไหม ว่าพวกมันหลับหมดแล้ว
เช็ค2-3 รอบแล้ว หลับชัวร์
ก็ดี งั้นพวกเราเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนที่พวกมันจะตื่น ไป เส้นเบลเลอร์เลยเว้ย เออนี่มะนาวจริงๆแผนนี้ก็ดีเหมือนกันนะได้เยอะกว่าไปดักตามถนนอีก
เงียบๆดิ
อะไรของหนูเนี่ยก็หนูเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอพวกนี้มันหลับหมดแล้วอะฮะ เออนี่ หนูเคยบอกพี่ใช่ปะว่ามีตู้เซฟอยู่ข้างบน
ใช่
ดีเลย งั้นเรารีบไปเก็บกวาดกันดีกว่าไป
หนูคิดว่าพวกมันรู้ปะ ว่าเรามาแอบแซบกันอยู่ตรงนี้
ถ้าพี่ไม่ทำตัวลึกลับก็ไม่มีใครรู้หรอกค่ะ
ได้เลยครับ ไป เรารีบขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะ และทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สวัสดีทุกคน ทำไมทุกคนหลับกันหมดเลยอะ
หนูไม่รู้เหมือนกันอะ
แม็ก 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 แบบนี้พี่ว่ามันแปลกๆละ เราโทรแจ้งตำรวจก่อนดีกว่า
โอ้โห
พี่ไฟเอาไงดีอะ
แกล้งนอนก่อนแกล้งนอน
ทำงานแค่วันเดียวได้ของเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย นี่มะนาวเสร็จจากวันนี้ไปอะเราพักได้อีกเป็นเดือนเลยนะ
วันเดียววันเดียวสำหรับพี่อะดิแต่หนูต้องมาเป็นแม่บ้านที่นี่ตั้ง6 เดือนเพื่อวันนี้วันเดียวพี่จะเอา
โอ๊ย นี่ ไม่บ่นสักวันมันจะตายไหมฮะ โอ้ยน่ารำคาญว่ะ เฮ้ย นี่ หนูรู้ไหมว่ามันหมายความว่าอะไร
อะไรอีกอะ
ก็หมายความว่าหนูไม่เช็คให้ชัวร์ก่อนไงว่ามีของมีค่าอะไรที่เรายังไม่หยิบอีกหรือเปล่าอ่ะดูนี่เหลือโทรศัพท์อีกตั้งเครื่องนึง หนูไปเช็คในครัวเลยไปว่าได้ทิ้งหลักฐานหรือว่ามีของอะไรที่เรายังไม่หยิบอีกหรือเปล่าไป
โอเคค่ะ
โอ้ยกูจะบ้า ทีนี้ก็ต้องมาเช็คอีกว่ามีอะไรที่ยังไม่หยิบอีกหรือเปล่า โอ้โห นาฬิกานี่โคตรแพงเลยเนี่ย ทอง โห
หนูเช็คเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่มีอะไรหลงเหลืออีกเลย
ก็ดี ถ้างั้น เดี๋ยวพี่ไปดูตรงนู้นหน่อยดีกว่า ว่ามีอะไรเอาไปอีกได้บ้าง
เดี๋ยวนะ
เอ้ย เป็นบ้าอะไรเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย อ๋อ ที่ให้หนูลงไปดูของที่ห้องครัวเนี่ยกะจะมุบมิบของไว้คนเดียวเลยใช่ไหม
มุกมิบบ้าเลยล่ะพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมัวแต่เก็บของใส่กระเป๋าเนี่ย
หรอ หนูว่าแล้ว คนอย่างพี่มันเชื่อใจไม่ได้ เอาส่วนแบ่งของหนูมานะ
นี่จะทำอะไรเนี่ยมันเอาไม่ได้นะ
เอามาเฮ้ยเอามาไง
ไม่ได้ นี่ จะเสียงดังทำไมเนี่ยฮะเดี๋ยวพวกมันก็ตื่นมาลากเราเข้าคุกหรอก ออกไปจากที่นี่ก่อนส่วนแบ่งค่อยว่ากันโอเคปะ ไป โอ๊ย โอ๊ยนี่มึงฟื้นขึ้นมาได้ไงวะปล่อยกูด้วยปล่อย
กูปล่อยแน่ แต่ก่อนอื่นน่ะ กูขอโทรแจ้งตำรวจก่อนนะ
มึงจะทำอะไรมึงหยุดนะเว้ย
ปล่อยนะ
ปล่อย
ฮัลโหลครับคุณตำรวจ พอดีว่ามีโจรขึ้นบ้านของผมอะครับรีบมาด่วนๆเลยนะครับ
เดี๋ยวนะ ก่อนที่ตำรวจจะมา เรามากินแตงโมกันหน่อยดีไหม
อะไร โอ้ย